แฟนๆ ถูกใจคอมเมนต์หนุ่ม กรรชัย หลังเห็นภาพล่าสุดของแม่ชมพู่กับหนุ่มหล่อ กลายเป็นภาพสุดฮือฮาของแฟนๆ ทั่วทั้งเอเชียกันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับสามซุปตาดังแถวหน้าของเมืองไทย แต่ต่างรุ่นต่างเจเนอเรชั่น มาเจอกันระหว่างคุณแม่คนสวยชมพู่ อารยา และคู่จิ้นคู่ขวัญแฟนๆ บิวกิ้น พุฒิพงศ์และพีพี กฤษฏ์ โคจรมาร่วมงานกันครั้งแรกกับการถ่ายแบบในนิตยสารชื่อดัง และล่าสุดก็มีการปล่อยภาพออกมาเรียกน้ำย่อยให้แฟนๆ ได้ชมกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งงานนี้แฟนๆ ต่างก็ฮือฮากันสนั่นโลกโซเชียลเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้กระทั่งพิธีกรคนเก่งอย่างหนุ่ม กรรชัย ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวแม่ชมเลยว่า นั่นพี่สายฟ้ากับพี่พายุตอนโตใช่ไหมแม่ แหม พ่อพูดดี เมมแบบนี้ถูกใจแฟนๆ พี่สายฟ้า พี่พายุเป็นที่สุดเลยค่ะเนี่ย อนาคตพี่สายพี่พาก็คงจะแนวแนวนี้ละมั้งคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ